เศร้าแต่ไม่เลิกเชียร์ พิธีกรสาวทีวีฮอกไกโดโพสต์อำลาชนาธิป พิธีกรสาวซาโตโกะอิชิโนะแห่งช่วงสปอร์ตไรอิโตโก้ของทีวีฮอกไกโดโพสต์ไอจีอำลาเจชนาธิปสงกระสิน หลังกองกลางชาวไทยย้ายทีมออกจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปคาวาซากิฟรอนตาเล่ พิธีกรสาวซาโตโกะอิชิโนะแห่งช่วงสปอร์ตไรอิโตโก้ของทีวีฮอกไกโดโพสต์ไอจีอำลาเจชนาธิป สงกระสินในไอจีส่วนตัวหลังมิดฟิลด์ทีมชาติไทยย้ายทีมออกจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปคาวาซากิฟรอนตาเล่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยซาโตโกะโพสต์ข้อความเป็นภาษาญี่ปุ่นใจความว่าแม้จะรู้เศร้าไปบ้างแต่ฉันก็จะส่งใจเชียร์คุณเสมอ ด้วยการเล่นในสนามที่น่าตื่นเต้น ฉันมักจะหาเหตุผลเสมอว่าทำไมคุณถึงเป็นที่รักของคนมากมาย แต่เมื่อคุณทำท่าดีใจให้รายการแม้จะเป็นการขอร้องเพียงครั้งเดียว ฉันก็เข้าใจ ฉันต้องพิมพ์ในนี้เพราะฉันพิมพ์อักษรเกินกว่าทวิตเตอร์จะยอม เลยต้องพิมพ์ที่นี่ขอบคุณชนาธิป สำหรับการมาสัมภาษณ์ในรายการของเราก่อนพิมพ์ปิดท้ายด้วยข้อความภาษาไทยว่า ขอบคุณค่ะ สำหรับซาโตโกะอิชิโนะคือพิธีการช่วงกีฬาของรายการอิโตโก้ของทีวีฮอกไกโดซึ่งเจชนาธิป เคยทำท่าดีใจให้หลังยิงประตูแรกในเจลีกซีซั่น 2021 ในเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเอาชนะโยโกฮาม่า FC ไป 5-1 สร้างความประทับใจให้กับพิธีกรสาวและรายการเป็นอย่างมาก